เอาล่ะครับผมโอ้ยเอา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 ชื่ออะไรนะเนี่ย
พยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยยิมครับ
พยัคฆ์ขาวเจดี
มวยไทยยิมครับ
มวยไทยยิมค่ายอยู่ไหนเนี่ย
ครับ ค่ายอยู่บ้านดงน้อยครับอยู่กาฬสินธุ์ครับ
เออจะ จังหวัดกาฬสินธุ์
ใช่ครับ
อยู่บ้านดงน้อยด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหพยัคฆ์ขาววันนี้ทำไมมาโหดกระดอกกระเดี้ยน้องเอา <coughs> ฮะ
ซ้อมหนักครับ
ซ้อมหนักซ้อมมากี่เดือน
ซ้อมมาเป็นเดือนเลยครับกับเจดีครับ
เป็นโอ้โห เป็นมวยหมัดหรือ อะไรน่าจะเป็นมวยหมัดนะ
ใช่ครับ
น็อกด้วยด้วยด้วยหมัดใช่ไหม
ใช่ครับน็อกด้วยหมัด
จำได้ไหมว่าเราชกไปประมาณกี่หมัดอ่ะถึงร้อยหมัดไหมเมื่อกี้นี่
<laughs> เยอะมากเลยครับ
<laughs> โอ้โหได้นับสองนับก่อนกดน็อก
ครับ ครับ
เป็นร้อยนะ
ครับ
โอ้โหไอ้พยัคฆ์ขาวใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหพยัคฆ์ขาว วันนี้ทำไมมาโหดจังเลยเอายังไงอ่ะเอาฮะบอกหน่อย
คือซ้อมหนักครับ
ตั้งใจ
ตั้งใจมากครับไป
ตั้งใจมาก
ใช่ครับ
แล้วมาชกที่นี่กี่ครั้ง
ฟังครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตเหรอ
ใช่ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
โอ้โหแล้วกดน็อกเขานะ
ครับ
โอ้โห คือคือคือตั้งใจมาชนะใช่ไหม
ใช่ครับตั้งใจมาชนะ
คือคือคือยังไงเอายังไงเอาพูดให้ฟังหน่อย
คือซ้อมมาอย่างหนักครับ เหนื่อยมากครับ แล้วก็คือทำเพื่อครอบครัวครับทำเพื่อคนในค่ายครับ
เหรอ
เพื่อคน support เราครับ
โอ้โหสุดยอดแพ้เลยแพ้ไม่ได้
ใช่ครับแพ้ไม่ได้ครับ ต้องชนะครับ
โอ้โหน้องใจใจหัวใจหินมากเลยนะนะพยัคฆ์ขาวตั้งเป้ายังไงบ้างเอาตั้งเป้าไงบ้างเอาหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยมา มาปักหลักปักธงได้แล้วนะเนี่ย
ครับ
เวทีมวยมาตรฐานเลยนะ
ครับ
เวทีมวยนานาชาติรังสิตเนี่ย
ครับ
ตั้งหลักตั้งเป้ายังไง
ตั้งเป้าว่า อยากจะไป ONE ครับ อยาก
อยากไปวัน
ใช่ครับ อยากจะซ้อมหนักๆให้ไป ONE ครับ
อยากจะซ้อมหนักไปวัน
ครับ
หมัดหนักอย่างเงี้ย
ครับ
สามแสนห้าน็อกน็อกได้สามแสนห้ารู้เปล่า
ขอบคุณครับ ครับ
โอ้โห พยัคฆ์ขาววันนี้ทางบ้านนี่มากี่คนนี่เอา
มาเยอะมากเลยครับ เป็นรถตู้เลยครับ
มาเต็มรถตู้มากี่คัน
ประมาณ หนึ่งคันครับ แล้วก็อีกรถเก๋งอีกหนึ่งคันครับ
อ๋อหนึ่ง หนึ่งคันเป็นสองคันแต่ละคันนี่เต็มตู้
ใช่ครับ เต็มเลยครับ
เต็มโอ้เพราะว่ามาเชียร์เรา
มาเชียร์น้องอีกสองคนนะครับ
อีกสองคนชกกี่คนเนี่ย
สามครับ
เอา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 กลับบ้านที่เป็นวีรบุรุษบ้านดงน้อยเลยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาเอาเอาปอกแผ่นมวยติดตามหน่อยเอาภาษาลาวบ้านเฮาเนี่ยเอา
ฝากแฟนมวยติดตามพยัคฆ์ขาวด้วยครับเจดีมวยไทยยิมครับ
อ่า
อันบ้านกับยุบ้านดงน้อยแหละครับฝากติดตามไปด้วยครับ
ครับ อายุยักปีบอกละ
อะไรนะครับ
อายุยักปี
อายุยี่สิบสองปีแล้วครับ
โอ้ยอายุบ่หลายอายุบ่หลาย
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาละครับไปตามฝันนะน้องนะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคยินดีด้วยยินดีด้วย